อืมถ้าเทียบกันแล้วก็อากาศข้างบนนั้นรู้สึกสบายกว่าจริงๆนะเหรอ เฮ้พระเจ้า พระ พระเจ้าเหรอ เออเออ คนคนนั้น คือ คือพระเจ้าเหรอ นายนั่นเอง ที่เข้ามาขัดขวาง เป็นเพราะนายความสามารถพิเศษของฉันถึงได้ทำงานล่าช้าแบบนี้ คุณลูก ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นภาพนี้ ครั้งแรกที่นายตกเป็นรองในการต่อสู้เป็นเพราะน้ำมือของคนป่านี่เหรอ เออขอโทษครับ พวกเรายังมีข้อมูลเรื่องใต้ดินนี้ไม่มากพอ หืม ภารกิจครั้งนี้ทำให้คุณต้องอับอาย เอ๊ะ อืมอย่าคิดมากไปเลยนะ เรายังมีปัญหาสำคัญอีกเยอะที่ต้องแก้ไขนะ ฮะ อัปลักษณ์ สำหรับเวลาที่เหลือของแก สัมผัสมันแล้วดูมันให้ดีๆล่ะ ว่ากองทัพแห่งแสงของฉันจะพรากทุกอย่างไปจากแกยังไง ท่านหัวหน้าท่านหัวหน้าเขา เฮ้นะนี่ เหมือนว่าข้าจะแก่ขึ้นเหรอ ฮึ เออเออ เขาทำอย่างนั้นเหรอได้ยังไงกัน นี่นี่มันเวทมนต์อะไรกัน เพียงแค่เวลาสั้นๆ คือ คนคนนั้นเขาคือพระเจ้าจริงๆเหรอ ผิวไม่ใช่สีฟ้างั้นเหรอ สีหน้าของพระเจ้าดูไม่ดีเท่าไหร่เลย เฮ้ นั่น ทีมกุหลาบเหรอ เฮ้ยครูฝึกเผิงเรามาที่นี่เพื่อรับคุณนะ ว่ายังไงนะ พวกเขาเป็นกองทัพของเทพแห่งแสงเหรอ ทำไมตาของพวกเขาไม่ใช่สีเขียวล่ะ ฟีรา ช่วยแปลหน่อยสิ ตราบใดที่พวกเขาไม่เข้ามาวุ่นวาย คนของฉันก็จะไม่ทำอะไรพวกเขา แต่ถ้าพวกเขายังไม่เข้าใจแล้วก็ ดาบไม่มีตาหรอกนะ เออเออ เฮ้ ดาบเออ มันจะไปมีตาได้ยังไงกัน เฮ้อ มันเป็นคำอุปมานะ โอ้ที่แท้ก็เป็นคำอุปมาสินะ <laughs> เฮ้ หืม พวกแกคิดว่าพอกำจัดข้าได้แล้วจะได้กลายเป็นอิสระอย่างนั้นเหรอ แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกแกก็ต้องคร่ำครวญหาหัวหน้าคนใหม่ไม่ใช่หรือยังไงกัน แม้จะตกเป็นทาสเพียงแค่วันเดียว แต่พวกเจ้าก็ไม่สามารถหลีกหนีชะตากรรมของทาสไปได้อีกหลายชั่วอายุ อืม ชีวิตทาส มันเป็นอย่างนี้ละ อ้าย หนวกหูชะมัด เฮ้ยน่ารำคาญจริง เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ เออ เออเออเออ เออ หัวหน้าท่านหัวหน้าตายแล้ว ที่จริงเจ้าตัวอัปลักษณ์นี่ก็ไม่ได้ผิดไปซะหมด ทุกอย่างหรอกนะ เพราะตกเป็นทาสมานานเกินไปจะทำให้มันคิดเป็นนิสัย ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันคิดว่าบางทีพวกนายน่าจะปรับตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์ใหม่กันสักหน่อยนะ วิถีชีวิตใหม่งั้นเหรอ เออแล้ว นี่นี่นี่ พวกเรานะยังต้อง ขุดพวกนั้นอยู่อีกไหม ไร้สาระ แน่นอนสิทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็ชอบเมืองเรืองแสงนั่นกันทั้งนั้น อืม ดูท่าคงต้องใช้เวลากันอีกสักหน่อย ไม่สำคัญไม่สำคัญ อวัยวะภายในก็ปกติดีกระสุนที่ หักนะก็ถูกเชื่อมต่อให้ติดกันเหมือนเดิมแล้ว อืม พักผ่อนสักหน่อยเจ้าก็หายดีแล้วล่ะนะ ตอนนี้ห้ามกินอาหารเรืองแสงล่ะ โอ้โห ใช้แมลงพิษ กับตะไคร่น้ำมาบดกันเป็นยาพอกเหรอ ไม่ตรวจสอบอะไรเลยสักนิดนี่มันเวทมนต์ชัดๆเออถ้างั้นเลือดและผิวสีฟ้านั่นก็เกิดขึ้นจากการกินหินเรืองแสงนี้เข้าไปเป็นเวลานานงั้นสินะ สงสัยต้องเอาตัวอย่างกลับไปศึกษาซะแล้ว เออ คือว่า เออเฟ หืม มา คนที่จะพาเจ้ากลับมา เออหมายถึงคนที่พาเจ้ากลับมานะ เออพระเจ้า เขานะเขาคือ เขาคือพระเจ้าจริงๆเหรอ เขาเออ เราต้องสังเวยคนในเผ่าอีกกี่คนเจ้าช่วยขอร้องให้ท่านให้ความสำคัญกับคนแก่ในเผ่าหน่อยได้ไหม เอออันที่จริง พระเจ้าลูกไม่ได้ต้องการให้เราสังเวยคนในเผ่า อืมคงจะไม่ได้สินะ เออเฮ้เดี๋ยวก่อนนะเจ้าเจ้าเจ้าพูดว่ายังไงนะ ไม่ไม่ไม่จำเป็นเหรอ เจ้านายคนใหม่ของพวกเราไม่ต้องการให้มีพิธีบวงสรวงอย่างนั้นเหรอ การเสียสละและการกินพวกเดียวกันไม่ใช่สไตล์ของฉัน เอ๊ะ เอ๊ะ คุณลูกคุณพูดภาษาของเราได้งั้นเหรอ เอ๊ะ หลังจากที่ฉันเปิดถ้ำนี้แล้วก็จะให้พวกเธอไปเรียนรู้กับศาสตราจารย์ตู่ มันเป็นแค่การเรียนรู้บทสนทนาภาษาต่างประเทศแบบต่างๆเท่านั้น ถ้าท่านเออทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เชื่อฟัง ช่วยมือ เออเออเออ ได้ยินมาว่า อืม พวกเรานั้นก็มาจากพื้นดินเหมือนกัน แม้ว่าพวกเราจะมีจำนวนคนน้อยมาก แต่ทุกคนล้วนเป็นนักรบที่ได้รับการฝึกฝน นอกจากนี้ยังเจริญมากกว่าตอนนี้อีกด้วย จนกระทั่งมีกลุ่มเยติที่มีพละกำลังมากกว่ามาเยือนที่ดินแดนแห่งนี้ พวกเราถูกเปลี่ยนจากนักรบให้กลายเป็นทาส พวกเยติได้ยึดครองถ้ำแห่งนี้ไป และจับบรรพบุรุษของเราให้ไปเป็นทาสในถ้ำนั้น และตกต่ำลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเราได้มาค้นพบสวงสวรรค์แห่งนี้เข้า พวกเราได้เยติมาเป็นผู้นำสูงสุดและคอยปกครองด้วยเยติทั้งหมดสามสิบสองตัว และนอกจากนั้นลูกหลานของพวกนั้น ที่เกิดขึ้นมาได้กลายเป็นขุนนางระดับสูง เพราะว่าสภาพแวดล้อมแบบปิดทำให้สวงสวรรค์แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่ถูกตัดขาด และพวกเราก็ตกเป็นทาสของพวกเขามานานหลายชั่วอายุคนแล้ว นอกจากนั้นยังมีอุปสรรคในการพัฒนาที่นี้ ดูเหมือนว่า ถ้าหากไม่กำจัดเยติพวกนั้น พวกคุณก็จะไม่มีวันได้เป็นอิสระสินะ พวกคุณต้องร่วมมือกับเรา และบอกพวกเราว่าพวกขุนนางเยติพวกนั้นอยู่ที่ไหนตกลงไหม ฉันจะช่วยพวกคุณเอง ต้นไม้เล็กๆยังไม่เติบโต ถ้าไม่ตัดกิ่ง ต่อให้เป็นพวกเยติเองก็ไม่มีวัน ที่จะเป็นข้อยกเว้น เออ ท่านเทพแห่งแสงผู้ยิ่งใหญ่ ในนามตัวแทนของชนเผ่าทั้งหมดข้ายอมจำนนต่อท่านและข้ายินดีที่จะมอบข้อมูลทั้งหมดที่ข้ารู้ให้ท่าน เยติพวกนั้นน่ะ ได้โปรดทำลายพวกมันซะ เฮ้ ดูเหมือนว่าจะบาดหมางกันมายาวนานจริงๆสินะ เออ นายท่าน ผมมีเรื่องอยากจะขอร้อง คุณช่วยจับตัวเยติ แบบยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ พอดีว่าพวกเราอยากจะวิจัยมันนะ อืม โอเค แล้วอยากได้ตัวใหญ่แค่ไหนล่ะ จะ อย่าล้อเล่นสิครับ ขอแค่ยังมีชีวิตอยู่ ผมแค่ต้องการตัวที่มีแขนขาครบถ้วนเท่านั้นเอง โอ้โอ้นี่พวกเขา พูดเหมือนเป็นผักปลาเลย สงครามกำลังจะเริ่ม แต่พวกเขายังยืนพูดคุยหัวเราะกันได้อยู่เหรอ เออ ถ้าหากเขาเป็นเยติคนที่สองแล้วล่ะก็ ในตอนนี้ พวกเราทั้งหมดคงจบสิ้นแล้ว เฮ้ เออเออ อืม ไม่ต้องกังวล ฉันสัญญาไปแล้วว่าจะไม่ทำร้ายพวกคุณ ฉันจะไม่ผิดสัญญา แต่คนบนโลกนี้ นั้นยึดถืออยู่สิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่า จงตอบแทนความเมตตาด้วยความภักดี และตอบแทนความเกลียดชังด้วยความเกลียดชัง พวกเราไม่เพียงแต่มีอาวุธที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังมีเครื่องมือที่ใช้สร้างความงามอีกด้วย อาวุธของเราจะโจมตีใส่ศัตรูอย่างไร้ความปราณี และจะมอบชีวิตใหม่ให้กับพวกพ้องที่ฉันไว้วางใจ เออเออ พวกพ้อง ฮ่า ฮ่าท่านเทพแห่งแสง เฮ้อ ถึงจะได้พวกไร้ประโยชน์มา แต่ก็ยังรู้จักวิธีวางตัวได้ดี พวกคนผิวสีฟ้านี่ไม่เคยรู้จักโลกภายนอกเลยนะ เออ ถ้าพวกคุณมาช้ากว่านี้อีกสักนิดละก็ ฉันไม่กล้าพูดเลยว่า ฉันจะยิงพวกเขาไปแล้วหรือเปล่า เผ่าพันธุ์ที่ตกเป็นทาสมานับพันปี จู่ๆคุณก็มาวางอิสรภาพไว้ตรงหน้าเขา คุณคิดว่าพวกเขาต้องการอะไรล่ะ เฮ้ แค่เอาตัวรอดไปก่อนไม่ใช่เหรอ เปิดเลยงั้นเหรอ มันเป็นความกลัว กลัวว่าจะแพ้กับคนที่มาใหม่ เราต้องตรวจสอบพวกเขาต่อไป แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ตาม เอ๊ะหลังจากที่นายได้ผ่านประสบการณ์แย่ๆ ก็เลยกลายเป็นนักจิตวิทยาไปแล้วเหรอ เฮ้ย ช่างมันเถอะ เป็นความผิดของผมเองแหละที่ไปเชื่อใจคุณนะ ชนเผ่า เฟยกาเหรอ มันคือชนเผ่าที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็เป็นชนเผ่าที่โหดเหี้ยมที่สุดเช่นกัน เป็นเพราะความกดดันอันแสนโหดร้าย หนุ่มสาวบางคนที่นั่นพยายามอยู่อย่างหนักเพื่อหาทางขึ้นไปสู่พื้นดิน นอกจากนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะต้องมีช่องทางแคบๆที่เอาไว้ใช้ในการหลบหนีแน่ๆ ถ้ามีคนจับได้หรือเรื่องนี้ พวกเขาก็จะถูกจับทรมานจนตาย สู้ให้พวกเราไปตายด้านบนในโลกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างดีกว่า เฮ้ เหิงห้าว จางเสี่ยว เล็งเป้าหมายไปที่เผ่าเฟยกา จับตัวหัวหน้าเผ่ามาทั้งเป็น แล้วพวกเรากลับบ้านกัน